เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
โอ้โห เด็กน้อยฮักเลย ฝนตกแล้วย่างไวๆ ไป ย่างไวๆ
เธอเห็นท้องฟ้านั้น ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
อู้ไหนกิ่ง
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม
หอมขนาดเลยเนาะเขาอยู่นี่นะหอมบ่ บักหอมหอมเบิ่งไหม
เห็นเงาของเมฆ
ลองดมเบิ่งดู
หรือ
นี่ในกิ่งลองดมเบิ่งดูหอมบ่ หอมเขาไหมเนาะ โอ้โหมาหอดนี้ในกิ่งหูสึกจังได้นี่หอมตัวนี้นี่ทุกคนหอมเขาไหมมาหอดนี้เขาออกมาแล้วในกิ่งหองเนาะหองดีใจ ดีใจเขาออกว่าซั่น ได้เห็นเขาออก ฝนกระตกเนาะตอนนี้ยังอยู่ระหว่างทางอยู่เบิ่งน้องๆนักเรียนย่างกลับบ้านทุกคนเอ้ยก็เลยยังไปบ่ฮอดเป้าหมายของเฮาเนาะที่จริงแล้วมื้อนี้น้องฟาร์มก็มาแบบเซอร์ไพรส์ได้บ่ได้บอกน้องๆเลยขี่รถมาเลยเนาะแล้วก็ฝนตกอีกน้องฟาร์มถึกเซอร์ไพรส์กลับเพราะว่าฝนตกใส่เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเฮาสิไปหาน้องๆเนาะ แต่ตอนนี้เฮามาแวะพักค้างทางกันก่อนทุกคนเอ้ย คือย่างไวแท้ มาก้อนหมู่เลยเอ้ยขี่รถมาเห็นจุเจ้ามาก้อนหมู่เลย บ่แม่นแล่นมาบ่ แล่นมาบ่ เบิ่งไหม ไปก้อนหมู่เลยสามคนนี้ ผู้บ่าวนี่กันแล่นนำ บ่แม่นติ ผู้บ่าวแล่นนำผู้สาวแม่นบ่ คือว่าย่างไวแท้ซะนะ โอ้เลิกโรงเรียนเนาะ ผู้สาวสามคนหันย่างไปก่อนผู้บ่าวสามคนพอดีเลยนี่ แล่นนำกลกันบ่จัก น้องๆอ้ายเนาะเว้านำน้องๆก็บ่กล้าเว้านำแล่นอย่างเดียว เพิ่นเขินเนาะ น้องๆคือว่าพากันย่างมามีความสุขแท้เบิ่งแม่เลียนแถวกันมาเลย โอ้โห คือมาคักแท้ล่ะ ย่างไวๆได้เขาจับไปก่อนเราได้ สามคนหันน่ะเห็นว่าเขาย่างปักไวๆเขาคือแล่นเนี่ย ให้เบิ่งหน้าแด้ผู้สาวก็ได้ <laughs> ย่างไวแท้ล่มน้องเอื้อยได้ว่า คนได้ก็บ่อยากล่มคนนี้ก็เสือกนะ เสืองหมดเลย ย่างไวๆย่างไวๆฝนสิตกแล้วคันห่มคือบ่กังหันกังคันห่มแด้ นี่ผู้บ่าวก็มีย่างนำกลผู้สาว คือบ่ท่าย่างสุดท้ายหมู่ผุนผู้บ่าวน่ะปกป้องเอาผู้หญิงอยู่ทางหลังผุนโอ้ ย่างไวๆแด้เบิ่งแม่สุดท้ายหมู่อ๋อยังบ่สุดท้ายเอื้อยฟาร์มยังเห็นมีอีกสองคน น้องป้าดาเอื้อยคือบ่มาฮับแด้ คือบ่โทรบอกเอื้อยฮับแด้ซะนะ
เงินเน็ตหมดแล้ว
เงินเน็ตหมด เป็นตาอีตนเนาะได้ย่างซ้ำ เมื่อกี้เอื้อยขี่รถไก่เอื้อยก็คิดว่าแม่นไผซั่นดอกเห็นยิ้มใส่เอื้อยอยู่ ไปไกลสิฮอดแล้ว ไกลสิฮอดแล้วบ่ท้าโทรเลยเนาะ ย่างไป ฝนก็ตก เดี๋ยวเอื้อยสิไปหาอยู่เฮือนเด้อ
โดย
ไปก่อน ย่างไปไปออกกำลังกาย น้องไนกิ้งบอกว่าโอ้ยังคือสูงแถวสั้นๆเนาะเพิ่นบ่ฮู้เพราะว่าน้องฟาร์มจอดรถไว้อยู่ลุ่ม บ่ได้ขี่ขึ้นมา โอ้ไนกิ้งฝนตกทางมื้อนี้เฮา มาบ่ได้นี่เฮาต้องเฮ็ดแบบใดนี่ เฮากลับบ่ได้นี่
ก็บ่ได้
อือ
เฮาก็นี่เลย
เฮาหนีบ่ได้เฮาสิเฮ็ดจังไดนอนอยู่นี่เนาะ
นอนอยู่นี่เลย บ่ได้ไปนี่
โอเค ไว้ได้ว่าเอ้ยฟาร์มไก่เจ้าแล้วนี่ จะไปก่อน ไปไว้ ไปก่อน เอิ้นเบิ่งดู อยู่บ่ เอิ้นเบิ่งดูน้องอาเซ็งอยู่บ่ เอิ้นเบิ่ง โดย คำเฮือนบ่นี่
อืม
นี่ในกิ่ง
สบายดี
อันนี้มันยังคำเฮือน <laughs> เอาไหมสบายดีจังใดบ่เห็นเลยเมื่อกี้นี่นะ
สบายดี
คือมันนมงามแท้ จะไปบ่อัน บ่แวะลิ้นน้ำเอื้อยเลยบัดตอนมาหั่นน่ะ
มานี้เห็นเอ่ยบ่ว่างก็เลยบ่เบื่อ
เอื้อยเฮ็ดหยังอยู่
อันบ่ฮู้แหละเห็นยางลงไปอยู่อันต้นหน้าหานซื่อๆ
โอ้ตอนที่เจ้ามาตอนนั้นหั่นบ่ตอนที่อันเอื้อยกำลังยกของหั่นบ่
อืมบ่ได้ยกตอนนั้น
แม่นบ่ คือว่ามีรถอยู่หน้าหานซะนะ
บ่ได้มีรถจอดเลย
นี่เลยเนาะเพิ่นค้ำเฮือนมื้อนี้นะ ก็คือเข้าเฮือนบ่ได้
บ่แม่นมื้อนี้ได้มาสองสามมื้อแล้ว
<laughs> ได้2-3มื้อแล้วบ่
อืมมื้อแล้ว
ค่ำปกติค่ำจากมื้อ
ก็มื้อเดียวเนาะ
มื้อที่เฮาเฮ็ดนี่แต่เราก็ค่ำ มื้อช่วยนี่ในกิ๊กมานี่แม่นบ่
อืม อืม
นาราเอาในกิ๊กมา
อืม
อยู่ซื่อๆเห็นนาราส่งวิดีโอมาแล้วก็ให้ส่งเสียงมาอัน เอ้ยฟาร์มค่อยมาพีละเด้อเอ้ามาพีอยู่ไสเอ้ยฟาร์มก็คิดในใจ
อืม
เจ้านอนบ่นี่
อืม
หน้าตาคือ อดหลับอดนอนนี่ล่ะ
แม่น
นาราอยู่เฮือนหั่นบ่
แบบนั้น อืม
เป็นจังได เอ้ยมาแบบบ่บอกเลย อยู่ซื่อๆแล้วมา
นั่นก็ตั้งที่มา
เนาะในกิ๊กเนาะ อยู่เฮือนเหงาเนาะเฮาน่ะเนาะ เจ้าเหงาบ่อยู่เฮือนน่ะ เจ้า
บ่เหงา
บ่เหงา
อ้าวคือว่ามาดึกแท้ ไปกิน
มาลิ้นนำมาลิ้นนำซื่อๆบ่มีหยังดอก
อืม
เป็นแนวใดไปเที่ยวไสเด้อมื้อนี้น่ะ
เออบ่ได้ไปเที่ยวเลยไป
เอาก็เดี๋ยววางแผนกันสิไปเที่ยวบ่แม่นติ
แม่นแต่ไปอัน ช่วงคือก็ตกแล้วก็เลยบ่ไป
อ๋อวางแผนสิไปเที่ยวดีๆไปฮอดระหว่างทางฝนตก
อืม
ก็เลยไปเอาของแล้วกลับคือไปโดนแท้ซะนะไปเอาของ
ไป ไปตลาดใหญ่แล้วไปอัน
อย่า อย่าบอกได้ว่าไปกินเฟออีก
ก็ไปกินเฝอกับเปียกแล้วกลับมาตลาดนัดโตแล้วก็
เออไปกิน ขี่รถไปในเมืองเพื่อไปกินข้าวเปียก <laughs> ถ้วยหนึ่ง แก้วเอ๋ยฟาร์มหักนะเอ๋ยฟาร์มบ่กล้าหัว
<laughs> เนาะ
บ่ทันเท้าแก้วหักแล้ว
อืม
ในกิ้งเบิ่งแก้วในกิ้งดู
<laughs>
<laughs> ยิ้มเบิ่งดูยิ้มเบิ่งแก้วในกิ้งดู
ห่างปักเลยล่ะ
เบิ่งดู
ผู้ความฮักน้อยเดียว
ไปกลับมาตลาดนัดโตแล้วก็ ซื้อเครื่องซื้อของแล้วแล้วก็กลับไปตลาดใหญ่แล้วก็กลับมาเฮือน
คือไปไปมาๆแท้ซะนะ
เออแบบ
เข้าไปลักปลา
ไปลิ้นน่ะนะน้องนานาเข้าไป
เข้าไปลักปลา
บ่แม่นเข้าไป เข้าไปนี่ก็ซันเดย์ไป
อ๋อคิดว่าเข้าไปสัตว์ป่า ไปเฮือนน้องนาลาไป ไปไหนกิ้งไปลิ้นนำน้องนาลา ไปเบิ่งดู ทางพี่ พุ่นน้องเจ้าห้ากับมาหอนนี่
อืม
ย่างไวๆย่างไวๆ
เอาวะสิ
ย่างไวๆ
啊，我们也不点钱点，要点，要点，哦，那个套路了。哦。
โอเคปะ <laughs> 2 นิ้ว หมู่เด็ไปใส่มาแล้ว ไปเฮือนนาลาก่อนบัดนี้ บ่มีหยังลิ้นมื้อนี้นะบ่มีหยังเฮ็ดเด้อพี่น้องมีแต่ย่างรอบบ้านลิ้นซื่อๆเหงาเนาะ <laughs> มื้อนี้เหงา น้องอาเซ็งก็ไปในเมืองมาแล้วก็ห้ากะ นอน ตื่นมา เอาเฮือนนาลาก็คือว่าค่ำเฮือน คือว่าค่ำคือกัน เฮ้อ อ้าว <laughs> ฮะ มายังก็ นาลาเฮ็ดหยัง มายังนาลาเอาไปปกเมียนเสื่องไว้เลย ลักกินมายังยานเอื้อยสิกินนำติคือเสื่องไว้ เอาเฮือนเจ้าก็ค่ำเฮือนติเป็นหยัง นั่นละเฮือนเจ้าก็ค่ำเฮือนติเป็นหยังคือค่ำคือกันกับเฮือนน้องอาเซ็งเลย นั่นละเอาดีๆ
แล้ว
เจ้าลักกินพี่สังมาหอดปกพาเขาเกือบบ่ทันอาเซ็งสารภาพมาอยู่เจ้าพา
ก็ห้องหรือเช้า
บ่แม่
กันไปซื้อมายัง
ผมจำไปยังมาก็ว่า
อืม <laughs>
น่ารักตั้งใจ น่ารักเอาบอกไว้
แม่นอันนี้นี่บ่ไปเอาตัวนี้นี่บ่
บ่อันนี้มันซื้อ
อ๋ออันนี้นี่แม่นซื้ออยู่ตลาด แต่ว่าคือ
ดูพวกเขา
ใส่ F เนาะ <laughs> ใส่ F เนาะ <laughs> ใส่ F F แต่ของ น้องนาลานี่ F ไปหมด <laughs> นาลาอันเมื่อกิ้งว่าเจ้าตกใจก็เลยยกพาเข้าเสื่องซื่อๆวันนี้ ไอ้ <laughs> ไหนกิ้งมาวันไหนกิ้งว่านาลาเห็นยัง <laughs> เจ้าเสื่องไว้ว่าซั่นแม่นบ่ <laughs> พุ่นพาเขาเพิ่นปกไว้ ปกพาเขาไว้ยานเอื้อยฟาร์มกับไหนกิ้งสิกินนำ ปกเสื่องไว้
啊，不给啦，有啥？
น่าไว้อยู่นะน่ารักเห็นนะน่ารัก โอ้ยบอกไว้ ไม่ใช่ มันนี้ ไปบ้าน
มื้ออื่นจุเจ้าสิไปให้ติ
ไปดิ
ไปวะน้องอาเซ็งก็ไป
ไปดิ
ไปตินี่แสดงว่าบ่ไปเด้
ไป เจ้าสิไป
อันพ่อจะบ่อยู่เฮือนบ่
อยู่พอไปตลาดละ
อ๋อพ่อไปตลาดแล้วมีแต่แม่ส่วนน้องนาลานี่ทั้งพ่อทั้งแม่บ่อยู่เฮือนเลย น้องสายลาที่สนั่นนาละ
นี่
ไป
อันนี้บ่แม่นน้องสายลาคนนี้นะ ในกิ้งวัดเดว่าซั่น มื้ออื่นเจ้าสิไปให้ แต่เช้าเลยแหละเนาะ ไปนอนคืนนึงคือเก่า ช่วงนี้ไปช่วยเวียกพ่อแม่ดูๆแด่ เพื่อนพ่อแม่ค่ายอันมักได้มาจึงมีส่วนแบ่งที่น้องอาเซ็ง
แม่น
คันบ่ไปหาพ่อแม่แล้วอันยานสิบ่ได้ส่วนแบ่ง
มาได้เดี๋ยวกูมา
เป็นจังได๋น้องนาลานี่จิตใจ คือจิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับโตนี่แหละ
ที่ดูเขามาเอาปุกไว้เลย
พวกเจ้าพากันเฮ็ดหยังมาคือว่าซึมๆเศร้าๆโดยเฉพาะแม่นน้องนาลา เติมบัตรบ่ได้ก็ <laughs> เติมบัตรบ่ได้ก็โยนทิ่ม
อืม บ่ได้ มาหากนอนตื่นแล้วเป็นแบบนี้
หาก็นอนตื่นแล้วก็เลยเป็นเว็บผมยุ่งๆซื่อๆ
อืม แล้วน้องมาขำมาหรอ
โอเค
กินมาขั้นแล้วว่ากินยังผมคือ
เอาเลยเอื้อยบ่อยากที่จะเอารถ
โอ้ยเอ้ยมากินนอนอย่ากินนอนกูจะกินสานอน ใครทำบ่กินแล้วบ่กินแล้วบ่อยาก
บ่อยาก <laughs> คือเว้าจังซั้นเอื้อยบ่กินแล้วบ่กินบ่อยากนำเอื้อยว่าซั่นโอ้โห
เอามา
โอเคซั้นเอื้อยสิเมื่อแล้วเด้อ
อืม
เลยมาลิ้นนำซื่อๆเพราะว่าบ่มีหยังเฮ็ดแล้วก็อีกอย่างเหงาแด่มื้ออื่นนี้แม่เอื้อยก็สิไปเวียงแล้วบ่มีไผอยู่เรือนก็เลยถือโอกาสมาลิ้นมื้อนี้ซื่อๆ มาเฮ็ดกระแดะ <laughs> บ่แม่นมาเฮ็ดนักเลง <laughs> ถือโอกาสมาเฮ็ดนักเลงซื่อๆมาลิ้นหน่อยนึงเนาะมื้อนี้ก็มาแบบเซอร์ไพรส์เลยได้มากับแบบบ่แซ่บบอกเลยนะว่าสิมาลิ้นนำนะน้องอาเซ็งก็ยังนอนอยู่ในห้องนอนอยู่เลยเมื่อกี้นี้ตอนมาน้องในกิ้งเอินเอาเนาะก็เลยเห็นออกจากห้องนอนส่วนน้องนารานั้นกำลังเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่ามาบ่ทันฮอดน้องอาเซ็งกับน้องในกิ้งมาฮอดก่อน
อืม
<laughs> โอเคเด้อน้องอาเซ็งเอื้อยฟาร์มสิเมื่อแล้วเด้อเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ ขอบใจหลายๆนะละเมื่อก่อนเด้อ โอเคบ๊ายบายขอบใจหลายๆเราเจอกัน คันจูเจ้าไปให้ก็ไปบ่ไปก็ไปลิ้นน้ำเอื้อยเด้อเด้อ กดวางนะบ๊ายบายในกิ้งบ๊ายบาย
Let's go.
I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, 'cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, 'cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?